ไอ้ไอ้คำม้วนบ่มันไปรักษาที่คำม้วนใช่ไหมมันไปรักษาที่โรงพยาบาล ไอ้โรคนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับโรคลอกตานะ หมอเขามาชี้แจงเหตุผลให้ทราบเมื่อวานนี่โรคนี้มันเป็นมาฝังอยู่ในนั้นแล้ว แล้วมันมากำเริบในเวลานั้นต่างหากนะมันไม่ได้เกี่ยวกับตาเลยให้ให้ทราบเลยนะ หมอเขามาชี้แจงมีเหตุผลน่าฟังเมื่อวานนี่ เจ้าของอาจจะไปเข้าใจว่ามันเป็นเพราะมาลอกตานี่โรคนี้มันเกี่ยวกับเรื่องสมอง เขาเอาเอ็กซเรย์มาให้ดูเลยเมื่อวานนี่มันถึงชัดทีเดียวเอ็กซเรย์มาไม่ทราบว่า กี่ภาพละหกเจ็ดภาพมาดู ให้ดูที่สมองมัน เลือดมันกระจายออกไปยังไงนะเขาชี้เขาชี้บอกอย่างนี้มันเป็นมาตั้งเดิม มันไม่ได้เป็นมาในเวลาเขานั่นนั่นแล้วการลอกตาอันนี้มันก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกันหมอเขาอธิบายให้ฟังเมื่อวานเนี่ยเขามาหา แล้วคนทั้งหลายจะตำหนิติเตียนหมอนะ หมอเขาทำแทบเป็นแทบตายเขาเป็นหมอเราไม่ใช่หมอแล้วมันเห่าเก่งนะพวกว่าเป็นหมอเนี่ยวอกวอกวอก ถ้าเป็นหลวงตาแล้วฟาดปากมันเลยอ่ะ พวกนี้มันเห่าเก่ง หันหน้าไปไหนเห่านั่นหันหน้าไปไหนเห่านั่นเนี่ย มันมันคืออะไรนะมันคืออะไรเนี่ย ถ้าว่าก็คือคือคือไอ้อ้วนนะอ้วนมันก็ไม่ได้เห่าสุ่มสี่สุ่มห้านะมันไม่ได้คือนี่นะเข้าใจไหมคือ อืมอันนี้มันเห่าสุ่มสี่สุ่มห้าหันหน้าไปไหนเห่านะให้เข้าใจนะ นี่เขาพยุงเอาไว้เวลานี้เอา อะไรสายนั้นเอาเทียนนั้นมันก็ไม่หายใจแล้วเดี๋ยวนี้มันจะไปอยู่แล้ว โรคเขาหมออธิบายให้ฟังนี่ชัดเจนมากนะเราฟังเอาเหตุผลถึงจำไม่ได้ก็ตามเราเข้าใจในเหตุผลของหมอที่อธิบายทุกอย่างเมื่อวานนี้ พร้อมทั้งเอาฟิล์มมาให้ดูด้วยถ่ายเขาไม่ใช่อะไรนู่นเขาไปถ่ายนู่น อะไร ถ่ายเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ออกมาอย่างชัดเจนเลยเมื่อวาน แล้ว อะไร หมออธิบายให้ฟังเมื่อวานนี้ ทุกแง่ทุกมุมแหละแต่เราจำไม่ได้ จำได้แต่ว่าความเข้าใจเขาเราเข้าใจเวลาเขาอธิบายให้ฟังเข้าใจไม่ได้เกี่ยวกับกับตานี่เลย ไม่เกี่ยวกันว่า มันเป็นโรคมาก่อนอันเนี้ยมันเป็นเป็นอยู่ภายในสมองนี่มาก่อนแล้ว แล้วก็ ตอนนั้นมันเป็นอะไรเขาเรียกอืมก็ศัพท์ของหมออย่างว่านะ มันไปกำเริบเอาในเวลาที่นอนอยู่โรงพยาบาลน่ะคือมันเป็นของมันอยู่แล้วมันจะกำเริบเมื่อไรมันกำเริบได้โรคอันนี้ว่างั้นถูกต้องของเขาอันนี้พอดีมันไปจังหวะมันไปกำเริบอยู่ เวลานอนอยู่โรงพยาบาลน่ะแล้วอยู่ในบ้านมันก็เป็น โรคอันนี้ว่าจะขึ้นเมื่อไรก็ขึ้นเขาว่างั้นนะอยู่ธรรมดานี่ขึ้นแล้วไปเลยก็มีนี่แหละที่คนว่ามันตายอย่างนั้นอย่างนี้เพราะเหตุนี้เองคือคือมันพักตัวมันของมันพอแล้วมันจะแสดงมาเมื่อไหร่มันก็แสดงนี่พอดีไปนอนอยู่โรงพยาบาลมันก็ไปแสดงในตอนนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับตาเลยเขาว่างั้น เป็นโรคอันนี้ส่วนหนึ่งต่างหากเขา แล้วให้พานเข้าใจนะ หมออธิบายให้เราฟังแล้วเราหายสงสัย หมอมาชี้แจงเหตุผลให้ทราบเมื่อวานนี่ ทั้งเอา เอาเอาฟิล์มมาด้วยมาให้ดูทุกทุกแบบฟิล์มอ่ะ ตรงไหนตรงไหนเสียตรงไหนเขาเอามาเขาชี้ให้ดูตรงนี้เป็นอันนั้นอันนั้นนั้นอันนั้นเสียอันนั้นเสียอันนั้นเสียเขาบอกหมด อันนี้เรียกว่ามันเราพูดให้มันโกงไปโกงมามันไปไม่รอดแล้วหมอเขาก็บอกงั้นแล้วเพียงแต่เพียงว่าเอาอันนี้พยุงไว้เวลานี้มันก็ไม่หายใจแล้วแต่เพียงว่าเอาอันนี้เข้าไปไปไปหมุนอะไรก็ไม่รู้แหละทางภายในนั่นน่ะ มันสับหมอ เราไม่รู้เรื่องไง พอเอาสายออกมันก็ไปเลยเพราะมันหมดอยู่แล้ว พอเอานี่ออกมันก็หมดกำลังที่มันมันปั่นอะไรอยู่ข้างในหรือว่างั้นนะ มันก็ไปเลยส่วนลมลมหายใจมันหยุดไปแล้วว่างั้น ว่าเนี่ย ในบางคนเข้าใจตามเหตุตามผลจะไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้าไอ้ชมเชยสุ่มสี่ห้านี้ก็ไม่ถูก ตำหนิสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ถูกต้องให้มีเหตุมีผล ฟังมันถึงได้สับได้แสงคนเรา เขาบอกโกงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยเขาเราถามมาอย่างโกงไปโกงมาเนี่ยเอาเป็นยังไงบอกมาตามเรื่องของมันโรคอันนี้เป็นยังไงวะ ไม่รอดแล้วเขาก็บอกงั้นเดี๋ยวนี้เอาสายนี้พยุงไว้เท่านั้นเขาว่า พยุงนี่ก็ลมหายใจก็ไม่มีไปเพื่อช่วยอะไรภายในหนึ่งเขาว่า แล้วพอถอดนี่ออกมันก็หมดช่วยภายในมันก็ไปพร้อมกันเลยว่างั้น คือมันไม่มีหวังแล้วโรคนี้คือภายในสมองนี่มันเสียหมดเขาบอกโกงเลยภายในสมองนี่เสียหมดแล้วว่างั้น อาจจะเป็นเพราะเหตุผลกลไกมาอะไรเขาพูดมาสาเหตุมาตั้งแต่ต้นนั่นแหละ เรื่องราวที่มันจะทำให้ เสียทางสมองเขาว่างั้นนะหมออธิบายให้ฟัง แล้วมันก็เป็นมานานแล้วเป็นอยู่ในนี่ นี่แหละโรคมันเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นแบบมันอย่างนั้น เป็นอะไรมันก็คือโรคนั่นแหละในกายของเรามันเสียตรงไหนมันก็เสียเหมือนรถเรานี่ บางทีอันนั้นก็เสียอันนี้เสียซ่อมตรงนั้นมาเสียตรงนี้ซ่อมตรงนี้แล้วมาเสียตรงนั้นซ่อมไปซ่อมมาแล้วเข้าโรงซ่อมไม่ออก <laughs> นั่นอันนี้ก็เหมือนกันไปเข้าโรงซ่อม โรงพยาบาลน่ะไปเข้าโรงซ่อม แล้วก็ไม่ออกก็มีเยอะแต่ละเตียงละเตียงนี่คือป่าช้าของคนตายแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรไป เมื่อรักษาไม่ไหวมันก็ตายรักษาไม่ไหวมันก็ตาย ผู้หายออกมาก็มีผู้ตายอยู่ในนั้นก็มีเยอะ อันนี้บางรายก็ก็พูดเราไม่ปฏิเสธ บางทีเวลานอนอยู่นะมาจับ มาจับ มาจับเท้าเขาเลยดึงดึงว่างั้นมันมองไปมันไม่เห็นมีใคร อย่างหนึ่งมันอาจจะจะระแวงอยู่แล้วใช่ไหม มีอะไรมากอะไรมากมีแต่จะอ่างทีเดียวเลยพระเจ้าอุยักษ์ว่านิทานอ่างฮะ คือมันมันระแวงอยู่แล้วเนี่ย อีตาหนึ่งจะต่อนกเขานี่เราจะนำนิทานมาประกอบนี่เข้าใจไหมประกอบประกอบกับความระแวงของเราเออามันก็จะว่าแต่อันนี้แล้วเราถ้าไม่เอานิทานมาประกอบมันไม่สมบูรณ์ดี จะเอานิทานมาประกอบนะ มีอีตาคนหนึ่งจะต่อนกเขาเก่ง ตื่นเช้ากันมาไปเที่ยวต่อนกเขาแล้วตามทุ่งนา นกเขาขันคูด้วยกันท่านี้ก็เพลินเรื่อยไปเพลินเรื่อยไป ตั้งแต่เช้าจนยันค่ำมากินข้าวนะมันอยู่ได้สบายสบายแล้วแม่ยากับแม่ยาสำคัญด้วย เล่ไอ้นี่มันไปยังไงตั้งตั้งแต่เช้ามา มันได้พะเนียดแล้วมันก็ไป ต่อนกเขาจนกระทั่ง นกทางนี้เขาเรียกนกเขาเข้าคอนคือนกเขาเข้านอนแล้วเนี่ยมันถึงมา วันไหนมันก็เห็นเป็นอย่างนี้แล้วมันไปยังไงกูจะไปสังเกตดูไปตามดูมันทำไมวะ พอดีตอนเช้าไป นกเขากำลังขันคูกันอยู่อันนั้นนกป่ากับนกบ้าน ขันคูอยู่บนต้นไม้นะแล้วพอเนี่ยไปวางไว้พอเนี่ยนกนกบ้านอยู่ในนั้นนกต่อ แล้วนกป่ามันก็มาขันอยู่ด้วยกันหน่อย มันไอ้คือนกนี่มันถือเขตถือ แผงของมันเหมือนกันนะเข้าไปร่วมเขตมันไม่ได้ อันนี้ก็ เอาพะเนี่ยไปตั้งนกบ้านมาตรงนี้มันก็ไปอยู่ในเขตของตัวนั้นที่ตัวนั้นก็มาขันคูอยู่รอบเนี่ย อันนี้ก็ฟังไปก็เพลินไป แล้วเพลินมันลืมไปที่ เพลินไปเพลินมานั่งนุ่งผ้านุ่งเน็บเดียวนุ่งโจงกระเบนรู้จักไหม นุ่งเน็บเดียวนุ่งโจงกระเบนพากันรู้จักหรือเปล่า นุ่งผ้าเน็บเดียวนั่นน่ะผ้าโจงกระเบนนั่น คานไปเรื่อยคานไป คานไปคานมาหางกระเบนมันก็หลุด หลุด รังผึ้งมันก็หย่อนอยู่ ไปก็ อันนี้แม่ยายกูกูทำไงก็ คือค่อยคานไปตามมันมันไปตามทางที่เขาวางฟ้อนเข้าเนี่ยมันนามันงามเนี่ยวางคดไปนี่พอพอมันไปถึงทางคดคดฟางเข้านี่พอไปนี่กระเตี่ยวมันก็หลุดเลยสิเข้าใจไหมกระเตี่ยวจงกระเบนมันหลุด อันนี้พอหลุดปุ๊บ มันไม่สนใจตัวเองมันยังตามันยังมองอยู่ตัว นู่นนกเก่า ทาง ทางแม่ยากูจะทำไงก็ลาไอ้นี่นะก็ถือดำถือเสียมไปด้วยเนี่ยพอไปก็เอาเสียมสอดไปจะไปจุเนี่ย มึงยังบ่เมียนของมึงจะว่าความหมายเลย จากไม่เมียนมึงบ่เห็นปิดถึงทองมึงว่า พอสอดอะไรไปมันก็ไปตืบเพื่อถือฟางมาที่แซ่แซ่แซ่มันค่อยสอดไปดิแซ่แซ่ทางนี้ก็มองพอมองไป มองเห็นด้ามเสียม นึกว่างูจงอาง นึกว่างูจงอาง กำลังกัด พอมองไป เห็นดำเสียวกำลังมาเนี่ยนึกว่างูจงอางจะมากัดเจ้าของมันจะมากัดทำมันอ่ะอืม นี่ก็ได้คำเดียวเท่านั้นแหละอ่าง คือคือจงอาง ว่างูจงอางอ่ะมันไม่ได้งูจงอางมันได้อ่าง เดียวก็เห็นเลย เห็นมันกลัวจริงนะมันไปเอาเอาตายว่าเลย วิ่งไปเข้าไปบ้านโอ้ไปโคตรนายโอ้ยแถวนั้นมีงูนะใครไปไม่ได้นะแล้วมันมันจะกัดกูเกือบตายมันมันเข้ามาก้นกูแล้วกูก็โดดเลยกู กูได้คำเดียวตอนนั้นกูอ้างลูกกูมา ทีนี้อันยายแม่ยายก็มาตามหลังมาก็มาฟังเสียงมันบรรยายอยู่นั้นแม่ยายก็จะไม่ ก็จงอางยาย อืมนี่เข้าใจไหมความระแวงเป็นงั้นแหละทีนี้ตั้งนั้นไปอะไรคอกแข้งอะไรอ่างเลย มีแต่อ่างจะไปใหญ่มันตื่นงูตัวนั้นน่ะ เห็นเสียงอะไรไม่ได้นะมีแต่ว่าอ่างทันทีเลยมีแต่จะไปท่าเดียวคือความระแวงเข้าใจเปล่าอะไรอะไรก็ว่าแต่งูตัวนี้งูตัวนี้อันนี้คนเรามันเมื่อมันมีความระแวงแล้วมันก็เป็นไปได้ตะกี้นี่พูดเรื่องเรื่องอะไรเรื่องระแวงอะ ฮะมันลืมแล้วอย่างนั้นแหละ
นอน ที่โรงพยาบาล
เออนั่นนั่นเส้นอะไรเนี่ยเขาพูดว่างั้นหรือว่านี่ มันมีอะไรอะไรของมันเขาเขาว่างั้นนะ เขาอธิบายให้ฟัง หรือพวกนี้มันพวกหนาพวกทื่อเนี่ย แล้วต้นเนี่ยอธิบายนิทานประกอบ มันนึกเข้าใจเดี๋ยวนี้พากันเข้าใจหรือยังอ่ะนิทานในอ่าง เรื่องระแวงอ่ะ พอออกจากไอ้อ่างไปแล้วไปที่ไหนเสียงใบไม้ก็ขอแขกๆที่ไหนไม่ได้มีแต่อ่างมีแต่วิ่งเท่านั้นเลยนั่นมันกลัวนั่น มันเป็นอย่างนั้นแหละ ความระแวง นี่เดี๋ยวนี้มันกำลังสมัยระแวงนะ อืม พอแต่ผัวออกลงบันไดบ้านไปแล้วจะไปไหนนั่นหัว มันระแวง ปวดเยี่ยวก็ไปเยี่ยวไม่ได้ไปไหนนะนั่นหัว นี่โรคระแวงโรคผีบ้านี่ โรคมันระแวงกำลังระแวง ไปไหนก็ไปไหนจะไปไหนนะหัว โอ้คนปวดเยี่ยวมันจะตายนี่ละ มันใช่ไหมน่ะคุณว่าอีกดิ มันยังไม่มันยังไม่ยอมเชื่อมันใช่ไหมน่ะมันยังว่าเลย อ๋อพี่เลือกว่า โรคระแวง ใจ เมื่อมันได้กลัวมันฝังลึกแล้วอะไรมันก็เป็นอย่างนั้น ฝังลึก และฝังกับสิ่งใดก็ มันจะเอานั้นมาเป็นอารมณ์ทั้งวันล่ะระวังเพราะอะไรเออนิดนึงก็เป็นอย่างว่ามันคอยที่จะออกช่องนั้น ช่องอ้างวานก็ใจ งูจงอางเขาว่างูจงอางแต่มันไม่ได้พูดจงอางที่มันกลัวมัน มันก็ได้อ้างคำเดียวท่านก็ไปเลย เดี๋ยวนี้กำลังโรคอันนี้โรคระแวงเนี่ยมากนะให้พากันระมัดระวัง เพราะอันนี้รุนแรงมากนะ ไม่มีใครอธิบายเหมือนอย่างหลวงตาหรอกอธิบายนี่หลวงอธิบายตามหลักความจริงของมันเลยให้เรารู้วิธีปฏิบัติแก้ไขมัน ไม่งั้นไม่ได้นะ โรคอันนี้รุนแรงมาก ไม่ว่าจะฆ่าจะฟันจะฉกจะลักปล้นสะดมที่ไหนมีตัวนี้เป็นเป็นฉากหลังฉากหลังบังคับบังคับให้เป็นไปเท่านั้น มันรุนแรงมากขนาดนั้นยิ่งนำมาเสริมกันนี่แหมเวลานี้จิตใจคนทำไมจึงต่ำทรามมาลง นักหนาลงอย่างเรื่อยๆเลย ไม่ว่าชาติชั้นวรรณะใดจิตใจมันลงในจุดนี้ให้กิเลสเหยียบหัวมันลงไปลงไป ออกมาท่าไหนท่าไหนมีแต่ท่าแฟชั่นมีแต่ท่า อะไรชุดนอนชุดอาบน้ำว่ายน้ำ มาแสดงท่านั่นท่านี่โหพวกเลวเรื่องที่สุดเลยนี่เป็นเครื่องส่งเสริม ให้ราคะตัณหามันแก่กล้าสามารถมันทำไปได้ทุกอย่างนะพริกนี้เป็นสันพริกนี้เป็นคมพริกนี้เป็นปลายมีแต่มีแต่จิ้มมีแต่เสียบมีแต่ฟันไปทั้งนั้นล่ะเรื่องอันนี้รุนแรงมากนะ ผัวเมียก็ฆ่ากันได้สบายไม่ว่าพี่ว่าน้องว่าใครต่อใครฆ่ากันได้อย่างสบายทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้อย่างสบายสบายหน้าด้าน โรคอันนี้มันโรคหน้าด้านนะพากันระมัดระวัง ไม่งั้นไม่ได้นะถ้าไม่มีธรรมะเข้าไปนั่นแล้วหิริโอตตัปปะไม่มี ความสะดุ้งความกลัวความระมัดระวังว่าเป็นความผิดถูกชั่วดีประการใดไม่มีในใจแล้วเป็นไปได้ทุกอย่างมนุษย์เรา เวลานี้กำลังหมดไปอันนี้ขึ้นหน้านะเหตุที่มันจะหมด อันนี้ไปไหนสวยงามไปหมดเลย ดีไปหมดคิดดูอย่างที่ว่านี่แต่งตัวจะไม่มีเครื่องนุ่งห่มเลย นี่เลยติดแอดแปะที่ก็กระม่อมหีนั่นเท่านี้ นี่ชุดอาบน้ำวัวดูนะชุดอาบน้ำหีพอหีแม่มันกูเคยอาบน้ำมาเลยพ่อแม่กูเคยอาบน้ำมันไม่ได้เห็นเป็นชุดนี้นะนี่มันชุดเพศมาสั่นคือเนี่ยชุดอาบน้ำพ่อแม่กูเคยอาบมาเลยมาบอกอย่างมาตัวกูได้ว่า กูเกิดมาก็พอก็แม่กูตัวเข้าใจแล้วนี่เข้าใจไหมล่ะพูดอย่างนี้ มันชุดเพศว่าสั่นเปียงนี่ชุดเพศหลอกโลกว่างั้นจะถูก เป็นดูสิหนังสือพิมพ์ที่ไหนมีสลดสองเมตรนะก็เราไม่ได้ดูด้วยความ รื่นเริงบันเทิงกับความเป็นบ้ากับมันดูด้วยเหตุด้วยผลด้วยอรรถธรรมมีจุดไหนจุดไหนสำคัญที่จะนำมาสั่งสอนเพราะมันเป็นอันตรายอันตรายนี้ก็นำมาสั่งสอนให้รู้ใครจะเอาก็เอาไม่เอาก็เท่านั้นเอง เราจะจะว่าเราพูดหยาบหรือไม่หยาบตัวมันเป็นน้ำหยาบหรือไม่หยาบนะพิจารณาสินำมันนั้นออกมาเพื่อแก้ไขกันมันหยาบที่ตรงไหน ถ้านี่หยาบแล้วก็แสดงว่าธรรมะนี่ก้าวออกแก้ไขสิ่งที่ผิดทั้งหลายไม่ได้แล้วธรรมะต้องเข้าเก็บเข้าในตู้ในหีบให้แต่กิเลสมันเพ่นพ่านเพ่นพ่านทั่วบ้านทั่วเมือง เป็นของดิบของดีไปหมดกันชื่อว่ากิเลสแล้ว ถ้าเป็นธรรมแล้วไม่ดีทั้งนั้นไม่ดีทั้งนั้นตายเรียกว่าหมดแล้วศาสนาหมดในหัวใจคน ต่อต่อไปนี้ก็ไอ้ตู่ไปแล้วมันก็จะยุ่งนะ ไอ้อ้วนนอน ทำไมมันจะยุ่งไอ้อ้วน มันยุ่งอะไรก็ไปแย่งหางมันละสิเรามันไปเป็นแบบนั้นแต่ไม่มีหางมันปลอมต้องไปแย่งเอาหางไอ้อ้วนเราทีแล้วว่ามันจะกัดหัวนะเลยว่าให้บอกนะเมื่อวานมันก็กัดใครสองคนแล้ววานไอ้สอบเรา นี่ไปแย่งหางมันก็ไม่รู้แหละ เราเราสงสัย มันกัดสองคน นี่เวลามันคึกมันขนองม้ามันก็ยังเป็นเห็นไหม นี่ลักษณะนี้มันจะคึกขนองนะบอกพระ ถ้าไม่ควรปล่อยจะปล่อยนะให้ขังไว้ในกรงนะไม่ได้นะเดี๋ยวกัดผู้กัดคนดีไม่ดีขนองไปทาง นอกจากขนองนี้แล้วมันอาจจะขนองไปทางบ้าก็ได้ โรคกลัวน้ำมันนะ ให้ระวังระวังนะดูให้ดีนะเมื่อวานนี้กัดเด็กก็ต้องเอาเด็กไปฉีดยาเมื่อวาน แล้ว พระมามันก็หางกระดิกกระดิกกับพระเล่นกับพระพอพระไปจับมันกัดพระอ้าวมันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะวะหมาตัวนี้แปลกกว่านะวะ เมื่อวานได้ขังเอาไว้ ลักษณะมันลุกหลิกลุกหลิก เป็นลักษณะธรรมดาเราก็เรียกว่าลักษณะมันขนองแล้วเริ่มขนองนู่นนู่นฟังไปที่นั่นใครไปแย่งหางหมากูน่ะไปดูสิ จะเอามาสวมใส่กองน่ะพวกนี้พวกปลอม จำไม่ดีนะ ไม่มีใครสอนอย่างเรานะนี่สอนให้กงไปกงมาเลย ธรรมะพระเจ้าไม่ใช่ของเล่นของจริงต้องเอาของจริงมาสอน ในเวลานี้โลกมันกำลังกำเริบอย่างนี้นะ ไม่มีศีลมีธรรมเลยมีแต่ความ ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมลืมเนื้อลืมตัวไปหมดทั้งหญิงทั้งชายทั้งเฒ่าแก่ชราจะเข้าโลงแล้วก็ยังมาเป็นบ้าของเขา อันนี้ที่มันน่าทุเรศเนี่ยคือธรรมไม่มีในใจเป็นอย่างนี้ถ้าธรรมมีในใจจะมีความสงบ สงบงามตา อะไรมันที่มันเป็นมาเครื่องบังคับมันมีนี่ทำบังคับปึงมันไปได้เหรอ มันจะดิ้นไปไหนว่าว่างั้นฟังฟังที่ว่ามันจะดิ้นไปไหนหน้าว่างี้เด็ดไหมนั่น ทำเครื่องดังเครื่องบังคับกัน เหยียบเบรกจนตัวกง ดีไม่ดีรถหกเขมรไปไรวะ เหยียบเบรกอย่างแรงมันรุนแรงแล้วก็ต้องใส่กันรุนแรงสิ นี่ไปด้อมด้อมมองมองไปตามมันเป็นบ้ากับมันอ้าปากไปกับมัน เดี๋ยวขี้หมาเข้าในปากไม่รู้นะอันนี้ก็มีนิทาน นิทานเขาต่อนกเขาเหมือนกันนี่ก็ดีขั้นต่อนกเขาต่อไปต่อมาก็ยังว่าแหละฟังเสียงนกเขาขันคุยกันเพลินไปเพลินมาอันนี่อมหมากไปเหมือนหลวงตาบัวเลย อืมหรือมันหลวงตาบัวก็ไม่รู้แหละ แล้วอมหมากไปเรื่อยๆก็เพลินดูนกเขาเพลินไปเพลินมามีแต่อ้าปากที่นี่หมากมันก็หลุดคำหมากรู้จากปากที่รู้จากปากถ้าจะมองลงมาดูคำหมากก่อนมัน มันก็จะขาดนิทานสืบต่อกับดูนกเขาตาก็เจ้านกเขาทั้งมือคำไปคำมาคำคำเอาขี้หมาแห้งก็สอดเข้าไป คำเอาขี้หมาแห้งก็สอดเข้าไปที่พอนกเขา มันมันหนีจากกันแล้วก็ถึงเนี่ยทำไมปะเราลักษณะเหม็นๆเรามาขายมีแต่ขี้แกลบ ท่านเห็นไหมฟังสินี่ข้อประกอบนี่ธรรมะนี่ก็ประกอบอันหนึ่งตะกี้พูดเรื่องอะไรมาอีกลืมแล้ว ได้แต่เครื่องประกอบเหรอ มันได้อะไรมา โอ้ทุกขังอ้าปากว่างั้นนะจำได้แต่อ้าปาก <laughs> จนเอาขี้แกบใส่ใส่ก็ไม่รู้ขี้แกบหมามันกินแกลบกินรำมันอ่ะมันถ่ายออกมันแห้งมันเป็นขี้แกบพอมันได้น้ำลายผสมมันเข้ามันก็กลิ่นเหม็นออกมาเลยเอ๊ะทำไมหมากกูทำไมทำไมมันเหม็นเหม็นอย่างนี้นะออกมาดูมีแต่ขี้แกบเต็มปาก นั่นมันเซ่อจะจะตายไปเลย พระกันระมัดระวังนะไม่ได้นะ เวลานี้หนักเขาทุกวันเราอยากเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นของดีนะ อย่าอย่าตื่นอย่าเป็นบ้านะ สิ่งนี้คือฟืนคือไฟเผาไหม้ได้หมด ไม่มีเลือกอะไรเลย ไม่ว่าไหม้ก็ไม่ว่าลำเป็นลำตายแม้แต่เหล็กหลามันเผาเป็น น้ำไปเลยอันเนี้ย เรื่องราคะตัณหาเนี่ยหนักมากนะ นี่สวมผัวเมียอยู่ด้วยกันไม่เป็นสุขก็เพราะอันนี้เองเพราะมันกินไม่พอกินไม่อิ่มกินไม่มีวันอิ่มพอเป็นบ้าอยู่อย่างนั้นตลอดเวลากินเท่าไหร่มันยิ่งเป็นบ้าเข้าไปโลกอันนี้นะเราอย่าเข้าใจว่ามันจะพอนะเอาเอาเอาหนึ่งเอาเมียคนหนึ่งมีแล้วไม่พอใจ มันไม่พอกินไปเอาเมียองค์ที่คนที่สองที่สามมาถ้าเท่าไรก็ยิ่งไม่พอกินเท่าไรยิ่งไม่พอไม่พอมีเท่าไรไม่พอหมด นี่กิเลสตัณหาเป็นอย่างนี้ ท่านที่เรียกว่านัตถิตัณหาสมานัตถิแม่น้ำนี่จะกว้างขวางขนาดไหนลึกขนาดไหนก็ตามสู้แม่น้ำแม่น้ำตัณหาไม่ได้ตัณหานี่มากยิ่งกว่านั้นลึกกว่านั้นยังไม่ถึงว่ะท่านว่างั้นนะนี่ในบาลีท่านก็บอกไว้ เราเราไม่ระมัดระวังไม่ได้นะเสียจริงเสียเราแล้วยังไม่แล้วยังเสียพวกลูกเต้าหลานเหลนคนละบุตรสุดท้ายไปหลังก็มีแต่โรคเนี่ยโรคเดือนเก้าเดือนที่เอ็ดที่สองนี่เต็มบ้านเต็มเมืองเป็นน่าดูไหมพี่นายสิ โรคเดือนที่เอ็ดที่สองหอนเห่าอึกทึกคือความกัดฉี่กันแหลกหมด หมาเวลาอยู่ธรรมดามันไม่คึกไม่ขนองก็ไม่ค่อย วิ่งเพ่นพ่านนะแล้วก็ไม่ค่อยกัดฉี่กันคนก็เหมือนกัน ถ้ามันคึกขนองก็เป็นอย่างนั้นแหละ ได้มาแล้วไม่พอใจอันนี้หานั้นหาอันนี้หานั้นเต็มไปหมดบ้านใหญ่เท่าไรยิ่งมีแต่อันนี้นะ บ้านเล็กเมืองน้อยยังพอยังชั่วหน่อยมีก็เกี่ยวก็ไม่มากใหญ่เท่าไรยิ่งมากอันนี้ยิ่งเลอะยิ่งเทอะโสกปรกมากที่สุด คือตัวนี้แหละตัวตัวนี้แหละตัวทำทำโลกให้เดือดร้อนวุ่นวาย เอาทุกแบบ เห็นไหมฆ่ากันในโรงแรมฆ่าอีตัวอีเตียเหล่านั้นฆ่าในโรงแรม เป็นยังไงก็ว่าเป็นหญิงบำเรอแล้วเอาไปฆ่าเขาทำไมเนี่ย นี่มันพลิกอย่างนี้มันก็เป็นยักษ์ขึ้นมาพลิกทางนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งพลิกทางนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งเรื่องของอำนาจของกิเลสตัณหานี่ไม่หลายสันพันคมมากนะ ออกในแง่ไหนแง่มุมใดมีแต่แง่สังหารมีแต่แง่ทำลายแต่เราไม่รู้มันนั่นสิ มันจึงพากันส่งเสริมมานักหนาเวลานี้ส่งเสริมมามากนะ ถ้าเป็นเรื่องนี้เราออกหน้าออกตาที่สุดเลยแล้วจะไม่ว่าจะความรู้สูงต่ำขนาดไหนอืมไม่ว่าคนมีคนจนคนทุกข์อะไรก็ตามถึงมหาเศรษฐีก็ตามอันนี้กดคอไว้หมดเลยให้มันจมอยู่ด้วยกันไปหมดนะ ดิ้นดิ้งเด็กเลยโอ้พูดแล้วนะทุเรศนะ ดูหนังสือพิมพ์แต่ละครั้งละครั้งนี่มันอดไม่ได้นะ ถ้าไม่ถ้าไม่มีศีลธรรมเป็นเครื่องบังคับแล้ว ยังไงก็ไปไม่รอดนะ เราจะเข้าใจนี่จะพาเราไป หาที่สมมรรคสมหมายหาความสงบสุขมีแต่ฟืนแต่ไฟทั้งนั้นแหละเผาไหม้ตลอดเลย นี่อย่างพูดตะกี้นี่ผัวเมียอยู่ด้วยกันไม่สนิทก็เพราะไฟอันนี้เอง ไฟ มีไม่พอนี่นัตถิตัณหาสมานาทีนี่ มันกินไม่พอกินไม่อิ่ม ปากเท่ารูเข็มนี่เคยอธิบายแล้วท้องมันเท่าภูเขานี่ปากเท่ารูเข็มแล้วอาหารอะไรจะไปเข้าไป ให้ท้องเท่าภูเขามันอิ่มได้ล่ะมันไม่อิ่มอันนี้ก็เหมือนกันกิเลสตัณหานี่ มันไม่มีวันอิ่มหรอกมันเหมือนกับใส่เชื้อเข้าไฟใส่เข้าไปเท่าไรยิ่งแสดงเปลวมากขึ้นมากขึ้นให้มันสงบลงเพราะเชื้อไฟใส่เข้าไปนี่ไม่มี อันนี้ก็เหมือนกันเชื้อไฟคืออะไรแสดงหาเรื่องกามกิเลสมาให้มันละสิมันก็ยิ่งแสดงเปลวขึ้นไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ไม่มีผัวมีเมียไม่มีเขามีเราไม่มีของใครแหละมันก็เป็น น้ำมหาสมุทรทะเลไปหมดเลยเลวที่สุดเลยที่นี่ นั่นแหละศาสนาเสื่อมเสื่อมอย่างนั้นแหละคนเป็นสัตว์เป็นสุนัขไปหมด เป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารมองเห็นกันมีแต่คอยจะฆ่าจะแกงจะฟันกันอำนาจอันนี้มันรุนแรงนี่อันนี้รุนแรงมากกว่าทุกอย่างนะ บรรดากิเลสทั้งหลายตัวนี้เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่ง พากันจำเอาวันนี้ก็เทศเท่านั้นแหละไม่เทศมากอะไรนะเทศทุกวันทุกวันเหนื่อยนี่ให้พร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติปิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปูเรนตุสังกปา จานโทปนาราโสยถามณิโชติ อาราโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง วันนี้ได้ในนิทานนกเขาสองนิทานนะ มาเล่าให้ฟังเป็นข้อประกอบ แล้วอีกนิทานหนึ่งก็นกเขาเหมือนกันแหละ อันนี้ให้เป็นสามรัตนะ อ่า อันนี้ก็นิทานนกเขาเหมือนกัน ตื่นขึ้นมามีแต่ไปไปต่อนกเขาเมียมันก็บ่นนะสิการงานอะไรกันไม่ได้มีแต่ต่อนกเขานกเขาวางไงมันก็เฉยมันก็ไปหมด ทั้งเมียจมจนปากโอ้ย มียังมีแต่ลำลายเต็มเนี่ยเมีย บ่น บนว่าผัวต่อแต่นกเขาไม่ได้การในงานอะไรเลยตื่นแต่ตามาเช้าไปต่อแต่นกเขา งานการอะไรก็ไม่ทำ บนทุกวันทุกวันวันหนึ่งเปิดไปต่อนกเขามาได้นกเขาตัวหนึ่ง ได้นกเขามาเมียกำลังทำงานอยู่ มาโยนนกเขาเมียเอ้า ลาบนกเขากินหน่อยจะมีแต่มีแต่บนไหลมันปัว แล้วก็โยนนกเขาให้เมียสิ ไอ้เมีย ลาบนกเขาให้สู้กิน มันว่าจะมีแต่บนไหลมันว่าแล้วออกจากนั้นก็ ไปในเที่ยวในบ้านนะพาลูกไปเที่ยวในบ้าน พอเมียทำเสร็จเมียกำลังฝากฝากลาบนะลูกคนนึงอยู่ในเรือนมันร้องไห้ที่ที่นี่โดดเข้าไปเอาลูกนี่หมามางาบแบบนี้ไปกิน ยังเหลืออยู่ครึ่งเดียวกูตายนี่กูกู กูบ่นเนี่ยมันหลายที่นี่กรรมมาท่านกูลำบากนี่มันดีมาให้กูแล้วเนาะนี่ทำไงคนเราเมื่อจนก่อนมันก็มีปัญญาใช่ไหมล่ะสุดท้ายมันก็ไปเอาก้านกล้วยมาผสมมันก็ยำ มันยำลงใส่ลาบนกเขานกเขามีครึ่งหนึ่งก้านกล้วยมีครึ่งหนึ่งแต่นั้น มา ว่านั้นเสร็จแล้วเอามามากินล่ะพอกินก็คอยตั้งนี้คอยฟังเลยมันจะว่าไงมันก็กินเฉย ไอ้ผัวมันไม่ได้สังเกตเนี่ยที่เมียตัวกำผินคอยระวังระแวงอยู่นั่นแหละนะมันจะว่าอะไรคอยดูมันจะว่าอะไรมันก็ไม่ว่าอะไรเลยจนกินจนกระทั่งจะจะอิ่มเป็นไงมึงนี่ลาบเขาให้กินเป็นไงห้วย เสือบักคอไล่เลยผมว่าบักคอไล่เข้าใจไหมเสือบักคอไล่กินยำไหนมันก็อร่อยยำนั่นแหละคนบอก มันอร่อยยำนั่นอร่อยตายมันกินก้านกล้วย ไปจบแล้วไปเลย หืมหืม หลวงปู่มาม่วนมา อืมมาว่างนะว่างเลย ตอนนี้ได้นกเขาสามตัวแหละมันเนาะ อันนี้นกเขาสามตัววันนี้นิทานนกเขา ใครไปบอกว่าอีจะดีนั่นน่ะ ม้วนผู้ยามันม้วนใหญ่เกินไป เข้าใจเคยบอกแล้วครั้งนะหัวม้วนจน ห้ามโดนฟื้น มันมันธรรมดา ถือกันนี่ขึ้นมาเหมือนกับแบกฟื้นทั้งท่อน มันเกินไป
มีผู้ซอยมา
อ๋อ ปูนก็จะใช้มากเกินไป แล้วจะใช้น้ำมันแฉะปูนกัดปากนี่ว่ามีน้ำหรอก แต่ว่ามันใหญ่เกินไปเลยที่
ตาวันนี้ช้างงวงเล็ก
นะ
งวงช้างเล็ก
อะไร
ครูทำเป็นงวงเล็กไม่ใช่งวงช้าง
นั่นแล้ว นั่นแล้วกว่านี้หน่อย มันใหญ่ บางอันมันเท่ากับฟืน เหมือนพอจับขึ้นมาเหมือนแบกฟืน นี่กะว่าไงอ่ะล็อกเตอร์นี่
กลับเมื่ออื่นค่ะ หลวงตาว่าที่เขียนเขียนในจดหมายว่าจะเขียนหนังสือสองเล่มหลวงตาว่าดีวะ
เขียนเรื่องอะไร
เอ่อการการศึกษาผู้ใหญ่ตามแนวพุทธศาสตร์ กับการพัฒนาบุคลิกภาพตามแนวพุทธศาสตร์
แล้วแกก็มันรู้เรื่องด้วยอ่ะ มันเขียนไปฟาดไว้กลุ่มสี่กลุ่มห้าแล้วคือมาเอาหลวงตาบัวไปไปอ้างมันก็ไม่ถูกเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องระวังด้วย เป็นแนวความคิดเจ้าของเองเขียนไปเรื่องเองเจ้าของเองไปอะไรไป จนเก่งนี่เขียนมาสักกี่เล่ม เขาไปให้ไปปรึกษาใคร เขียนมาเท่าไหร่ยี่สิบกว่าเล่มนะ ในวงกรรมฐานหลายองค์ปู่มั่นก็ ที่ขนองปากขนองมือที่สุดคือเราเนี่ย ขนองปากก็เทศเนี่ย ขนองมือก็เขียน เราขนองมากกว่าเพื่อน เอาละขึ้นจะไปอ่ะโอ้อะไรนะมาสุขุมเลย ให้ให้ไปอยู่นี่นะ เราจะไปที่